ค่ำนี้นะคะ พวกเราก็เดินออกจากห้องเรามา แล้วก็มาที่ Executive Lounge นะคะ ซึ่งในช่วง ค่ำตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา 19 นาฬิกาเขาจะเป็นช่วง Happy Hour นะคะ ซึ่งเขาจะเสิร์ฟอาหารและของขบเคี้ยวต่างๆ รวมถึงผลไม้ เครื่องดื่มต่างๆ และรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ดูด้านนี้นะคะ ด้านนอก ช่วงนี้เริ่มจะค่ำละ แต่ทั้งวันเลยค่ะ มีเมฆนะคะ อยู่เมืองมีเมฆอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะ ครึ้มๆ แต่ไม่มีฝนค่ะ มองลงไปที่ชายหาดที่ทะเล ชายหาดก็เริ่มมีผู้คนบ้างแล้วนะคะ แต่ช่วงกลางวันเนี่ยจะเงียบ พอเริ่มจะค่ำมาก็มีผู้คนออกมาเดินมานั่งที่ชายหาด บนถนนเลียบชายหาดก็ การจราจรเริ่มจะหนาแน่นนะคะ ฝั่งโน้น ถ้าเรายืนในจุดนี้เราจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกน้ำหรือพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะคะ แล้วก็ยังเห็นท้องฟ้าฝั่งโน้น เรามาดูอาหารและเครื่องดื่มหรือของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆที่เขาจัดไว้ในห้อง Executive Lounge ในช่วง Happy Hour นะคะ ด้านนี้ อันนี้เป็นผักดองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาบอกเป็นพริกดอง เป็นหอมแดงดอง แล้วก็แครอทดองนะคะ ตรงนี้เป็นแครกเกอร์ แล้วก็จะมีประเภทแฮมแล้วก็ชีสนะคะ เรียกรวมๆกันเลยแฮมทั้งหลายแหล่นะคะ ฝั่งโน้น หรือว่าพวกรมควันนะคะ มีไก่รมควัน หมูรมควันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชีส นะคะ แต่ชีสก็จะมีแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เลือกรับประทานเอาใครชอบชีสแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นแซลมอน ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นแตงกวา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆค่ะ เมล็ดธัญพืช แล้วก็ลูกเกด นี่นะคะ ถั่วอัลมอนด์ มะละกออบแห้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ดูค่ะ อันนี้เป็นถั่วปากอ้านะคะ แล้วก็เป็นของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกัน นี่เป็นถั่วลันเตา คลุกเคลือบวาซาบินะคะ แล้วก็มีคุกกี้ ดูฝั่งโน้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูด้านโน้นนะคะ ว่ามีอะไร ด้านนี้เป็นผลไม้ นี่ค่ะ เป็นผลไม้สด อันนี้เป็นเสาวรสค่ะ แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว อันนี้มะละกอ สับปะรด แตงโม แล้วก็ เมลอนนะคะเคาน์เตอร์นี้นะคะ เป็นสลัดเลยค่ะ มีน้ำสลัดอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีผักรวมต่างๆ น้ำสลัดข้างล่างก็มีนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปังชนิดต่างๆเลยค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย ใส่ตะกร้าไว้ อันนี้เป็นเค้กนะคะ เค้กอะไรเนี่ย อ๋อ เค้กมันม่วงนะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นเอแคร์เลยค่ะ ของหวานขนมหวานที่เขาจัดไว้นะคะ ส่วนตู้นี้เป็นเครื่องดื่มเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก soft drink พวกน้ำอัดลมทั้งหลาย แล้วก็น้ำผลไม้ น้ำเปล่า แล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยค่ะ ใครอยากดื่มอะไรก็เลือกเอานะคะ เราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้าง ด้านนี้เป็นซูชิค่ะ เนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ มีซอส มีวาซาบิก็จัดไว้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อหมู คล้ายๆกับยำอะค่ะ แต่ไม่เผ็ดนะคะ หม้อนี้เป็นปีกไก่น้ำแดงนะคะ อันนี้มีอะไรเนี่ย มีสลัด มีหอมใหญ่ ผักสลัด มะเขือเทศนะคะ ตรงนี้เป็นปลานะคะ เป็น mini fish burger ใครอยากกินแบบเบอร์เกอร์ก็กินได้อย่างนี้ค่ะ เขาจัดไว้ หรืออยากกินปลาทอดเฉยๆก็กินได้ค่ะ แล้วก็จะมีซอสนะคะ ที่เขาจัดเตรียมไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ อุปกรณ์การรับประทานอาหารเขาก็จัดไว้ค่ะ ฝั่งนี้เป็นไวน์แดง เป็นชากาแฟ เครื่องทำน้ำร้อนต่างๆ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามค่ำที่ Executive Lounge ในช่วง Happy Hour นะคะ ลองชิมดูค่ะ เอามาอย่างละเล็กละน้อยนะคะ มีซูชิ มีปลา มีปีกไก่น้ำแดง แล้วก็ตรงนี้เป็นเนื้อหมูเหมือนข้าวยำนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ ลองชิมดูค่ะ อย่างละเล็กละน้อยนะคะ นี่อาหารจานนี้นะคะ เป็นชีส เป็นแครกเกอร์ แล้วก็มีแซลมอนนะคะ แล้วก็เอาแตงกวาติดมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็นั่งดื่มนั่งกินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถั่วปากอ้า แล้วก็มี ถั่วเคลือบวาซาบินะคะ ถั่วลันเตาค่ะ สีเขียวๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมูยอ ก็เลยตักมาชิม2ชิ้นค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็ดื่มน้ำเปล่า เห็นไหมคะ ดื่มน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มีโซดาผสมน้ำองุ่นแดงๆนะคะ ที่ห้อง Executive Lounge โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะ ตามที่คุณรตีแจ้งไปแล้วว่าช่วง Happy Hour เริ่มจากเวลา 17 นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา 19 นาฬิกา ตอนนี้ล่วงเลยเวลามาแล้วนะคะ เครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็อาหารการกิน ต่างๆนะคะ พนักงานเขาก็เก็บหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ ในช่องที่เป็น น้ำเปล่าแล้วก็ซอฟต์ดริงก์นะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นเป็นชากาแฟ ที่ยังเหลือไว้ใช้บริการได้ตลอดเวลานะคะ ส่วนแขกที่มาพักตอนนี้ที่มาใช้บริการ Executive Lounge ก็เริ่มทยอยกลับไปแล้วนะคะ ดูวิวด้านนอกฝั่งโน้น มืดค่ำแล้วนะคะ เราก็จะเห็นทางฝั่งทะเล มืดมิดเลยค่ะ แล้วก็ถนนเลียบชายหาดพัทยาก็สว่างไสวนะคะ การจราจรก็เริ่มหนาแน่นบนถนนเลียบชายหาดพัทยานะคะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำที่พัทยา แล้วก็ที่ Executive Lounge โรงแรมฮิลตันพัทยาค่ะ หมดเวลาของ Executive Lounge แล้วนะคะ bye bye ค่ะ Executive Lounge โรงแรมฮิลตันพัทยา พรุ่งนี้เราก็จะ check out แล้วนะคะ แต่สามารถมา check out ตรงนี้ได้ค่ะ หรืออยากรับประทานอาหารเช้าก็มารับประทานที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าพวกเราจะรับประทานอาหารที่ห้องอาหารด้านล่างคือชั้น 15 นะคะ bye bye Executive Lounge โรงแรมฮิลตันพัทยาค่ะ